ในบ้านนี้ก็มีแม่สามี มีแม่ของลูกสะใภ้เนาะแล้วก็มีฝ่ายสามีเนาะอยู่ๆมาก็มีเด็กเพิ่มขึ้นอีกสองคนนะมีลูกสาวลูกชายอยู่มาหลายปีแล้วมาช่วงหนึ่งเนี่ยฝ่ายภรรยาจากสะใภ้ที่แสนดีเนี่ยก็มีความคิดผิดเพี้ยนเลยนะเนื่องโดยอะไรก็ไม่รู้แหละมีความคิดว่าอยากจะกำจัดแม่สามีเนี่ยให้ออกจากบ้านไปให้เหลือแค่แม่ของตัวเองอยู่ในบ้านก็เพียงพอแล้วก็เลยทำแผนขึ้นมาแผนหนึ่งก็คือไปเอาอกเอาใจสามีนี่แหละสามีก็กำลังเห่อลูกเนาะเออรักลูกมากรักภรรยามากก็ใส่ความเนาะใส่ความแม่สามีว่าแม่สามีเนี่ยทำบ้านสกปรกแม่สามีเนี่ยรังแกหลานอะไรต่างๆไปไม่หมดเลยเนาะฝ่ายผู้เป็นแม่ของสามีก็รู้นะว่าเออลูกสะใภ้เนี่ยกำลังใส่ความกำลังจะทำให้เกิดปัญหาแต่ก็ยังไม่เตือนนะรอจังหวะก่อนยังไม่มาคุยด้วยจนกระทั่งถึงวันหนึ่งเนี่ยฝ่ายลูกสะใภ้ก็จะเผด็จศึกแล้วก็เลยคุยกับสามีบอกว่าเออต้องกำจัดแม่เธอออกไปซะเนี่ยทำยังไงล่ะเอาอย่างนี้สิเอาอย่างนี้สิพี่เดี๋ยวตอนกลางคืนนะตอนที่แม่นอนหลับเนี่ยก็เอาแม่เนี่ยยกไปทั้งเตียงเลยแล้วก็ไปปล่อยในแม่น้ำหลังบ้านแม่น้ำหลังบ้านมีจระเข้เดี๋ยวจระเข้ก็จะกินแม่เองแหละเราไม่ต้องทำอะไรเลยก็วางแผนอย่างนี้เนาะสามีก็ถามว่าเอ้าแล้วกลางคืนที่ไปยกมาเนี่ยยกเตียงเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเตียงไหนเนี่ยใครนอนเพราะว่าในห้องเนี้ยมีทั้งแม่สามีมีทั้งแม่ของลูกสะใภ้เนี่ยนอนอยู่ด้วยกันฝ่ายภรรยาก็ฉลาดนะฉลาดแบบชั่วๆเนาะก็บอกเอางี้สิเดี๋ยวน้องเนี่ยจะเอาเชือกไปผูกที่เตียงของแม่สามีให้แล้วกลางคืนเราก็ไปจับที่เชือกแล้วก็ยกเตียงนั้นไปก็ทำตามแผนได้เอาเชือกไปผูกที่เตียงของแม่สามีไว้แต่พอช่วงดึกๆฝ่ายสามีเนี่ยด้วยความยังมีความกตัญญูกับแม่ตัวเองอยู่ก็ลุกขึ้นมาก่อนเลยไปแก้เชือกเนาะเชือกแต่เดิมเนี่ยอยู่ที่เตียงของแม่สามีก็เอาเชือกไปผูกที่เตียงของแม่ลูกสะใภ้แล้วก็กลับเข้าไปนอน